ตามหาพ่อแม่น้อง All New ที่อยากผ่อน หกพัน ตลอดสัญญาเงินออกรถไม่ต้องใช้เอาคันนี้ไปเลยค่ะ สำหรับ ISUZU D-MAX Space Cab S Auto นะคะ ได้โฉมนี้บอดี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กับล้อแม็กมาให้แบบนี้แล้ว คือจัดทรงแล้วทุกคนอยากให้ดูด้านข้างคืออันนี้เจ้าของเดิมก็จัดทรงมาแล้วนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงโหลดทรงอะไรใครชอบสเต็ปนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะรับรถศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เลยผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ คันนี้เป็น Space Cab S Auto นะคะทุกคนค่ะ ทุกคนด้านในจะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นแคปเปิดได้นะคะ วันนี้ถ้าใครบอกว่าอยากจะได้รถนะคะที่เป็น D-Max เนาะ แล้วก็ได้แคปออโต้คันนี้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีตู้เครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ใครที่ชอบทรงนี้สเต็ปนี้ไซส์นี้คันนี้โบรับประกันมากๆ แล้วทุกคนดูดิโครงเอยอะไรเอยก็คือยังเดิมอยู่เลยนะคะ รับประกันแล้วนะคะ จากบริษัท Full Inspection นะคะที่มาตรวจสภาพรถให้เรียบร้อยแล้วว่าเจ้า D-Max คันนี้ค่ะพี่ๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแล้วก็ยังเลขไมล์แท้อีกด้วยนะคะ ถ้าวันนี้พี่บอกว่าเงิน สองสามหมื่นเนี่ยนะคะ สามารถที่จะนำไปจ่ายค่างวดรถได้อีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนแนะนำคันนี้มากๆนะคะเพราะว่าพี่ๆไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยและดูข้างหลังค่ะเขาจัดทรงแต่งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะพี่ๆคือข้างหลังแม็กไลเนอร์จะไม่มีนะ เพราะว่าอันนี้เขาแบบเป็นสไตล์แบบพ่อแม่น้อง All New เนาะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้คันนี้นะคะโบบอกเลยว่าถ้างบไม่เยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ แถมยังตรวจสภาพแล้วว่ารับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะคันนี้แนะนำมากๆเลยเลขไมล์ประมาณหลักหมื่นเท่านั้นค่ะเดี๋ยวโบพามาดูเครื่องยนต์กันต่อนะว่าเจ้าคันนี้เครื่องยนต์เป็นยังไงแล้วก็พร้อมกับโปรโมชั่นท้ายคลิปเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะและนี่ก็คือหน้าตาเครื่องยนต์นะคะของเจ้าคันนี้นะพี่ๆนะพี่ๆลองดูได้เลยว่าสเต็ปนี้ใครชอบสเต็ปนี้ใครใช่พี่ๆเอาคันนี้ไปเลยนะคะออกรถศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เลยผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นนะคะสำหรับสเต็ปนี้นะ แต่งมาให้แบบนี้แล้วค่ะพี่ๆเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นะคะแล้วรู้สึกว่าซื้อไปไม่ต้องไปแต่งเพิ่มไม่ต้องไปจัดทรงเพิ่มไม่ต้องไปแต่งเครื่องเครื่องหรืออะไรเพิ่มเติมคันนี้คือจบมากๆนะเพราะเขาจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเงินออกรถไม่ต้องใช้ค่ะผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะพี่ๆนะอ่ะเพราะฉะนั้นใครสนใจคันนี้นะคะพี่ๆคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะเดี๋ยวมีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้หน้าร้านขายอยู่สี่แสนกว่าไม่ขายคันนี้สามแสนกว่าบาทเท่านั้น หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญามาแต่ตัวรับรถกลับมาได้เลยใครอยากได้รุ่นนี้สไตล์นี้โฉมนี้แบบนี้นะพี่ๆนะทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยวมีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ